ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเจมส์เซนเองนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับดราม่าของช่องสกิดทีวีหรือว่าพี่เจมส์นั่นเองนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นดราม่าที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพี่เจมส์คนเดียวนะซึ่งเกิดขึ้นลามไปถึงผู้ติดตามของพี่เจมส์เลยนะครับว่าโดนด่าว่าเป็นเด็กเอ๋อเด็กง้องแง้งไม่ทำอะไรวันครับวันๆเอาดูแต่เกมนะครับ อ่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่พีเนี่ยไปโพสต์ว่าเบื่ออนิเมะแนวเดิมต่างโลกฮาเลมเกิดใหม่ติดในเกมนะครับแล้วพี่สกิดทีวีเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะครับก็คือคอมเมนต์แบบเพื่อนนะครับก็ไปคอมเมนต์กัน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีคนแคปคอมเมนต์ของพี่เจมส์เนี่ยไปโพสต์ในกลุ่ม วี เอส นะครับแล้วก็เกิดการด่ากันขึ้นมานะครับคือด่าพี่เจมส์ขึ้นมานะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอนิเมะเลยนะไปด่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงโพสต์ของสกิดทีวีก่อนละกันนะครับ สรุปให้ง่ายเลยนะครับอ่านโพสต์นี้จบเลย หนึ่ง เพื่อนผมโพสต์เบื่อโลกอนิเมะแนวเดิมต่างโลกฮาเลมเกิดใหม่ติดในเกม ก็คืออันนี้พี่พีเป็นคนโพสต์นะครับ สองผมไปตอบ สองผมไปเม้นตอบว่าผมเห็นต่างนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าการ์ตูนพล็อตเรื่องเดี๋ยวนี้เนี่ยมันซ้ำก็จริงแต่ต้องดูเรื่องด้วยว่าเรื่องไหนเนี่ยมีคุณภาพค่อยไปดูเพราะสมัยนี้เนี่ยมังงะเกาหลีเนี่ยมาแรงขึ้นมากเรื่อยๆ อันนี้พี่เจมส์ก็ไปคอมเมนต์ของพี่พีนะครับ สามมีคนแคปเมนต์ไปลงกลุ่ม วี เอส สี่มีคนมาแสดงความคิดเห็นเรื่อง วี เอส เปรียบเทียบส่วนตัวผมไม่ได้ว่าอะไร ห้า อยู่ๆแอดมิน มาเม้นด่าผมสะทุนปากซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลยหรืออะไร ด่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ด่าแบบโอ้โหเหมือนผมไปขอข้าวมันแดก คือตอนนี้เนี่ยมีแอดมินเนี่ยมาด่าพี่เจมส์นะครับ หกแอดมินเริ่มด่าเด็กคนอื่นเหยียดคนอื่นว่าต่ำต้อยว่ามีชีวิตที่ห่วยแตกกว่ามันหาเรื่องให้ตัวเองถูกหาว่าแฟนคลับผมเป็นแค่เด็กกระโปรงไม่มีงานทำเริ่มเหยียดคนอื่น อ่ะก็ถ้ามีคำหยาบหรือว่าอะไรเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะ เจ็ดแอดมินท้าทายผมเข้า Discord เขาและเขาจัดคลิปเก็บหลักฐานหลักฐานอะไรคือมึงด่ากูตั้งแต่แรกแล้วยังจะหาเหตุผลอีกเหรอ คืนนี้เนี่ยพี่เจมส์เริ่มโมโหแล้วแหละผมก็เข้าใจเลยแหละว่า โพสต์เอ่อคอมเมนต์ในเรื่องความคิดเห็นของตัวเองแล้วเนี่ยแต่ก็ถูกแอดมินเนี่ยลามปามไปเรื่องผู้ติดตามเรื่อง คนติดตามของเขาว่าเขาว่าเป็นเด็กกระป๋องเด็กเออเอออะไรเงี้ยนะครับ แปดแอดมินมึงโยงไปทั่วครับไปได้เถียงเขาเหมือนเด็กสุดท้ายไปอวดสเกลพลังตัวเองใน Discord ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับพี่เจมส์นะครับก็ขอไม่พูดถึงสรุปแล้วกันเพราะว่า น่าจะเป็นผมน่าจะพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยจะบินได้นะครับ ก็คือเอาเป็นว่าผมจะขึ้นมาให้ดูแล้วกัน นั้นก็สรุปง่ายๆเลยนะคือเอาความคิดผมเลยนะเว้ยคือ ผมคิดว่าที่พี่เจมส์ไปคอมเมนต์ของพี่พีเนี่ยก็คือมันเป็นความคิดของเขาอะคือแต่ละคนมันก็มีความคิดเห็นของส่วนตัวเองใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้ดูเลยนะครับอนิเมะของญี่ปุ่นอันอื่นนะคือผมดูตอนนี้ก็คือโดเรมอนกับวันพีซโดเรมอนเรียกเป็นอนิเมะไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าวันพีซเนี่ยผมก็ดูแค่นี้นะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ดูนะเพราะว่ามันยังไงไม่รู้นะครับมันไม่ชอบนะก็ชอบแค่เรื่องวันพีซนะก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลนะครับใครจะชอบใครไม่ชอบเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวนะแล้วก็โยงไปเรื่องของผู้ติดตามสกิดทีวีนี่เนี่ยผมมองว่ามันเกินไปนะครับไปคอมเมนต์คนอื่นว่าคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันน่าจะเกินไปจริงๆ เพราะว่าผู้ติดตามของสกิดทีวีเนี่ยก็ไม่ได้มารู้เรื่องอะไรเลยนะครับ อยู่ดีๆเนี่ยก็โดนเหมารวมไปด้วยโดนด่าไปด้วยนะครับ ทั้งๆที่สกิดทีวีเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ คือคอมเมนต์ในสิ่งที่ตัวเองคิดนะนะ โอเคก็เพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกินไปไหมหรือว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม